มินิชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำมินิชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ทำกินแบบง่ายๆนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชา ใส่แป้งข้าวโพด 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไป 400 กรัมนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองนะคะ เดี๋ยวจะกรองให้เขาเนียนๆหน้าเนียนๆ เราจะนำเขาไปอบเลยนะคะ จะเทใส่ถ้วยไปอบนะคะ เราจะอบใส่กับหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ เทเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปอบใส่หม้ออบไร้น้ำมันนะคะ มินิชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อบด้วยหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออก จาก หม้ออบเลยค่ะ จะพักให้เย็นแล้วจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ค่อยนำมารับประทาน สวยงามมากเลยค่ะกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวจะพักให้เย็นนะคะ แล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ค่ะ เราแช่ตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะ จะใส่องุ่นนะคะ หาลูกสตรอเบอรี่สดไม่ได้จะใส่องุ่นแทนนะคะ แล้วก็ แก้วมังกร กีวี แต่งหน้าจุกๆไปเลยค่ะ แก้วมังกรกีวีส้ม เสร็จแล้วค่ะ มินิชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ขอชิมชิ้นหนึ่งค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ชิ้นนี้เราแกะดูแล้วนะคะ เนื้อเขาดึงดังดึงดังมากเลย สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะทานกับผลไม้ จะได้ความหวานจากผลไม้ พอดี <laughs> อร่อยมากค่ะ หนึบหนับหนึบหนับมาก เดี๋ยวจะหั่นชิ้นให้ดูนะคะ อร่อยมากค่ะหนึบหนับหนึบหนับ อร่อยจริงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ